ได้คอมเมนต์มาว่าให้จอมารริมูรุเจอกับลูฟี่นิกะได้เลยจอมารไอ้ร่างจอมารละแล้วก็ลูฟี่นิกะเอาร่าง OP มาเลยนะริมูรุน่าจะสู้ไม่ไหวนะผมเคยเล่นลูฟี่นิกะไปแล้วอะร่าง OP มันแบบโหดเกินอะเรียบร้อยริมูรุคือโดนแบบอัดอยู่ฝ่ายเดียวอะตอนเนี้ยต่อยลูฟี่ไม่โดนแต่ตอนนี้ริมูรุก็เลือดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ ทั้งคู่ต่างตีกันไม่โดนเรียบร้อยริมูรุออกจากร่าง healing แล้วเข้าร่าง healing อีกรอบเรียบร้อยโดนพลังขึ้นเตาไม่โดนอยู่ดีนะเหมือนทั้งคู่ตอนนี้ต่อยอากาศกันเลือดไม่ลดกันเลยเรียกเวลูโดล่ามาอีกแล้วกินกันไม่ลงจริงๆสองคนนี้
2,000 years later.
เออ ทั้งคู่ต่างใช้ skill พร้อมกันเลยเหมือนนัดกันมาแต่ทั้งคู่ <laughs> ใช้ skill กันไม่โดนอะเอาง่ายๆหรือโดนแล้วเลือดมันไม่ลดไม่รู้นะ เรียบร้อยริมูรุใช้ skill ก็ไม่โดนเหมือนกันนะต่างคู่ต่างใช้ skill กันไม่โดนเลยแต่เลือดไม่ลดกันเลยนะ ผมขอถือว่าคู่นี้เสมอกันได้ไหม มัน infinity แล้วอะ งั้นไปดูคู่อื่นกันเลยดีกว่า เนี่ยอันนี้ร่างสุดท้ายแล้วปะ ต่อไปก็ซันจิแล้วอะอันนี้ร่างสุดท้ายนะ ไปเลยดีกว่านักดาบทั้งคู่ สามดาบเจอดาบเดียว เปิดมาอิจิโกะบังไคมาก่อนเลย เรียบร้อยโซโลโดนอัดไปก่อน นี่น่าจะไม่ได้เรียกว่าอัดแล้วแหละ น่าจะเรียกว่ากระทืบ โดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยโซโล เรียบร้อยโดน skill โซโลไปโดนไปครึ่งนึงครึ่งหลอด ถือว่าโซโลฟันแรงมากเลยนะ ฟันครึ่งหลอดเลยเหรอ โอ้แต่เรื่องความพิวนี่อิจิโกะนี่พิวมากจริง เรียบร้อยภาคไม่ทันครับโซโลเป็นฝ่ายแพ้ไปก่อนอะ ราวแรก
みんなを守っててめえと戦うんだよ。
ฟันกันรัวเหลือเกิน คิดคำภาคไม่ออกเลย เปิดมาด้วยโซโลแต่ฟันไม่โดนอิจิโกะฟันโดนแทน ตอนนี้อิจิโกะฟันโซโลอัดมุม โซโลใช้ skill โดนแล้ว เป็นไงบ้างอิจิโกะโดนไปเลือดเท่าๆกันแล้ว โซโลฟันจากด้านบนพร้อมกับเปิด skill มารัวๆอิจิโกะฟันไว้ได้กันไว้ได้ พร้อมกับสวนกลับ ฟันรัวมาก เรียบร้อยโซโลเปิด ulti หรือไม่ใช่เลย ulti อิจิโกะแพ้ไปราวสอง เสมอกัน 1-1 โคตรแรง ulti และเร็วจัด ราวสามศึกตัดสิน เปิดมาด้วยอิจิโกะก่อนเลย skill เดียวเท่านั้นโดนไปเกือบครึ่งหลอดโดนไป30% โซโลใช้ skill แต่เข้าไม่ถึงตัวอิจิโกะอิจิโกะฟันกันไว้ก่อน และครั้งนี้โซโลกำลังจะตายแล้วโดยที่ยังไม่ได้แตะต้อง อิจิโกะเลย อิจิโกะตีไกลมาก ดาบคลื่นสีดำนั้นมันอะไรกัน โซโลไม่ได้แตะต้องเข้าใกล้อิจิโกะแม้แต่นิดนะราว3และแพ้อิจิโกะไปร่างฟูบิง
みんなを守っててめえと戦うんだ。
โอเคครับ ผมก็พยายามทำคลิปตามที่ขอกันมานะแต่มันเยอะอยู่ เพราะงั้นรอกันหน่อยนะ ถ้ามีศึกแบบที่ต้นคลิปนะ ที่เป็นริมูรุเจอกับลูฟี่ร่างนิกะนี่ มัน Infinity War เลยอะคือแบบ มันสู้กันได้เรื่อยๆอะไอ้คู่นั้นผมก็จะให้มันเสมอกันไปนะ ขอบคุณที่ดูจนจบครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน อยากดูคู่ไหนก็ขอกันมาได้ ขอร่างสูสีหน่อย แล้วก็ ไม่เอาร่างที่มันโหดเกินนะ โหดเกินแบบโหดเกินทั้งคู่มันตีกันไม่ลง งั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ